โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิวกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้มีการอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เพิ่งอัปเดตกันสดๆร้อนๆเลยเนาะ ไปดูกันว่าอะไรจะเข้ามานะครับ ก็มีอยู่ห้า ห้าข้อนะครับ ที่เขาอัปเดตเข้ามานะครับ สิทธิการสำรวจผ่านหน้าการเร่งความเร็ว ดันเจี้ยนล้มเหลวเพิ่มเวลา อ๋อ ระบบ วี ไอ พี เหรอครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ อ่า รู้สึกจะเป็นแค่ อ่า ระบบ เฮ้ย เดี๋ยว เห็นอะไรแวบๆ โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ อ่า โอเค ยังเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ อ่า อ่า ของในร้านค้าแรงกลับมาแล้วนะครับ สำหรับใครที่ อ่า ซีซั่นที่แล้วนะครับ อ่า ไม่ใช่ซีซั่น ครึ่งซีซั่นที่แล้วนะครับ เก้าสิบห้า อ่า สิบอัน สามสิบ โอ้ เหลือๆครับ นี่ได้แล้วทุกคน ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมารีวิวแบบเต็มอัตรานะครับ สำหรับคาถาเอลิเมนต์นะครับ เออ ได้มาแล้ว คือยังหล่อครับน้องๆ อ่า หลักๆที่อัพเข้ามานะครับ ที่เห็นแบบชัดๆเลยก็จะมี อ่า ระบบสัตว์ขี่นะครับ อ่า เรากดไปดูที่สัตว์ขี่นะครับ คณะสำรวจน่าจะเป็นตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เร่งความเร็วพิเศษ อ่า เราไปดูก่อนนะครับ อ่า เดี๋ยว อ่า รีวิวเต็มอีกทีนะครับว่าใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะครับ หกร้อย ก็น่าจะมีแจกอยู่นะครับ สำหรับเซิร์ฟนอกก็แจกอยู่นะครับ ผู้เล่นสามารถใช้ ticket หกร้อย ใบเพื่อ อ่า รับสิทธิ์ตะเกียงพิเศษ ระยะเวลาพิเศษ สามสิบ วันนะครับ ก็หนึ่งเดือนนะครับ อ่า ผู้เล่นสามารถสืบ อ่า ซื้อสิทธิพิเศษได้ตลอดในช่วงเวลาของสิทธิพิเศษนะครับ เวลาสิทธิพิเศษจะขยายไปอัตโนมัติ สามสิบ วันหลังจากซื้อ สามารถตรวจสอบ อ่า ได้ว่าจะหมดเมื่อไหร่เนาะ ปลดล็อก อ่า เรามาดูความสามารถในการปลดล็อกกันนะครับ อ่า อย่างแรกเลยรางวัลเช็คอินรายวันเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่านะครับ สิทธิพิเศษรายวันกิจกรรมพิเศษเฉพาะนะครับ เวลาในการสำรวจพาหนะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการ อ่า แปลงการฝึกขี่พิเศษ ต่อเวลาพิเศษดันเจียนล้มเหลว อ่า หก สามวันก่อนหมดสิทธิ์ อินเทอร์เฟซตะเกียงจะปรากฏขึ้นอัตโนมัติ ครั้งที่ผู้เล่นเข้าสู่ระบบจะหมดอายุอัตโนมัติหลังจากหมดอายุโปรดต่ออายุเพื่อหลีกเลี่ยงการปัญหาสูญเสีย อ๋อ ก็โดยรวมนะครับก็คือที่เพิ่มเข้ามาก็คือได้อะรางวัลเป็นสองเท่านะครับ เวลาในการสำรวจลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ได้ลดส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการ อ่า อัพค่านะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะครับ อ่า นี่ครับ จากปกติเราใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมงในการ สิบสอง หรือเปล่า จำไม่ได้อะ ลดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เยอะอยู่นะ ทำให้เราอ่ะสำรวจได้เร็วขึ้น อ่า แล้วก็ส่วนลดในการอัปเกรดก็คือนี่ครับ ฝึกทักษะลับเราใช้อยู่ สองพันห้าร้อย นะครับ ลดลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ใช้น้อยลงนะครับ น่าจะเหลือประมาณ สองพัน กว่านิดๆนะครับ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ สิทธิ วี ไอ พี นะครับ อ่า ได้ของตรงนี้เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า อย่างนี้หรือเปล่า ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ ก็ตอนนี้ อ่า ใหม่เหมือนกันนะครับ อัปเดตพร้อมกันเลย นี่เห็นไหมครับ มีแจกด้วย อ๋อ นี่ไง อ๋อ นี่ไงครับ สองเท่าก็คือตรงนี้นะครับ ได้ของรางวัลพิเศษเป็นสองเท่า อ่า ดูของรางวัลก่อนนะครับ อ่า ได้ภารกิจ quest นะครับ อย่างละห้า อย่างละห้า ก็เยอะเอาเรื่องอยู่นะครับ จะเก็บแบบ อ่า ตรงนี้ได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ได้ของเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ อ่า สำหรับใครที่มีเงินเหลือนะครับ ก็สามารถเติมได้นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่า อ่า ไม่เติมก็ได้นะครับ เก็บไว้เติมอย่างอื่นดีกว่านะครับ ส่วนตัวผมคิดว่านะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูดันเจียนก่อนนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาไหมนะครับ อ่า ดันเจียนยังคงเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ หรือเปล่า โอเค จำกัด จำกัด สงครามกิลนะครับ อ่า ตอนนี้เป็นซีซั่น อ่า เป็นสัปดาห์ที่สองอยู่นะครับ โอเค ไม่มีอะไรเพิ่มเข้ามานะครับ โอเค อ่า ลอตโต้นะครับ ยังเป็น อ่า ตู่เผิงอยู่นะครับ ก็จะมีภารกิจตรงนี้คูณสองนะครับ อ่า เดี๋ยวขอดูของรางวัลในดันเจี้ยนก่อนนะครับ อ่า ระดับนรก เอ้ย มีอยู่แล้วนี่หว่า อ่า นี่ครับ เขาปรับ อ่า ของรางวัลในดันเจี้ยนด้วยนะครับ โอ้ ว้าว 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 ก็จะมีรูนนะครับ เหรียญระเบิด เหรียญอาวุธ โทเค็นนะครับ เป็นกล่องเนาะ เดี๋ยวลองมาดูอีกทีนะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ลงก็น่าจะรู้ รู้แล้วนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ของอย่างอื่นไม่น่าปรับนะครับ ก็ส่วนที่ปรับมาก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับตะเกียงวิเศษ ของรางวัลในแรงค์นะครับ โอเค ก็สำหรับ แรงกิ้ง นะครับ อ่า ซีซั่นที่ สามสิบเอ็ด เริ่มสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ ภาคที่สองนะครับ ก็ อ่า เดี๋ยวขอดูก่อนนะ สิบเจ็ด สาม สี่ อีกสี่ตาสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวผม อ่า อัดคลิปลงเลยแล้วกันนะครับ เป็นคลิปไต่แรงแบบชิวๆแล้วกันนะครับ แพ้ช่างมัน มาเก็บรอบเฉยๆนะครับ ด้วย อ่า การใช้คาถาเอลิเมนต์แล้วกันนะครับ หลายๆคนอยากเห็นนะครับ อ่า แล้วก่อนจากกันนะครับ มีคนคอมเมนต์เข้ามา อ่า ใต้คลิปนะครับว่า อ่า จัดรูนประทัดจีนกับหม้อปรุงยาให้หน่อยนะครับ อ่า เจ้าหม้อปรุงยาตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ หม้อปรุงยามีเจาะก่อร้อยนะครับ เมื่อโจมตี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับโล่ อ๋อ หม้อถูกโจมตีนะครับ หนึ่งครั้งต่อหนึ่งรอบ แล้วก็ อ่า สร้าง การโจมตีปกติสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า นิพพานกัดกร่อนรุนแรงไม่สมุนไพร อู้ ก็หม้อปรุงยา อ่านจาก skill แล้วจะเป็นคาถา element นะครับ แล้วก็ ulti เป็นผลไม้นะครับ ทำความเสียไอ ทำสถานะกัดกร่อนนะครับ ทำให้ศัตรูโดนตีแรงขึ้นนะครับ แนะนำเป็น อ่า รูนแม่นยำแล้วกันนะครับ สำหรับหม้อปรุงยานะครับ ใส่แม่นยำมาสักห้าเม็ดก็ได้นะครับ ให้แบบแม่นยำเยอะๆหน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่า อ่า อันดับสูงๆเขา อ่า เดี๋ยวผมให้ดู status ผมแล้วกันนะครับ อันนี้คือ ไม่มีภูมิคุ้มกันเลยนะครับ อ่า ให้ดูเลยนะครับ รูนไม่มีภูมิคุ้มกันเลยสักเม็ดนะครับ จะสังเกตได้ว่าภูมิคุ้มกันติดตัวก็ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วนะครับ ต้องอัดแม่นยำให้เยอะกว่า เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ก็อยู่ราวๆหนึ่งร้อยก็ยังดีนะครับ ร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ก็ยังดีนะครับ เน้นเป็นสถานะนะครับ แล้วที่เหลือก็ใส่เป็น เสียหายคีไม่ก็อัตราคีนะครับ เพื่อเพิ่มความแรงนะครับ สำหรับรูนสีม่วงก็แนะนำเป็นสายความเร็วแล้วกันนะครับ เพราะว่ามีสถานะค่อนข้างจัดพอสมควรนะครับ อ่ะต่อไปเป็นรูน อ่า ประทัดนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ใครอยากจะเล่นยังไงก็ได้นะครับ แต่อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะครับ เวลาผมจะเล่นนะครับ อ่า สำหรับรูนประทัดนะครับ อ่า สำหรับประทัดเขามี skill ติดตัวเป็น ระเบิดคูณสองนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่มพลังป้องกัน สามสิบ ก็คือเวลาโดนตีครับ จะมีโล่ขึ้นมานะครับ สามารถการขุดได้นะครับ แล้วก็ skill ระดับ B นะครับ มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ตีไปแล้วลูกกระสุนจะเบิ้ลคูณสองนะครับ ก็อารมณ์เหมือนกับ อ่า กีตาร์นะครับ กีตาร์มีโอกาสติด combo นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อารมณ์เหมือนกันนะครับ แต่กีตาร์รู้สึกจะติดได้สามเม็ดเลยนะครับ สูงสุดที่เห็นมานะครับ ก็เขามี skill poke damage ค่อนข้างแรงนะครับ อ่า ส่วนตัวแนะนำเป็นเจาะเกราะห้าเม็ด อัตราคีห้าเม็ดนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ แต่สำหรับผู้เล่นที่แบบ เออ อยู่ทนนานนะครับ ผู้เล่นดึกดำบรรพ์นะครับ ก็แนะนำเป็น อ่า อัตราคีกับเสียหายคีนะครับ ก็อัตราคีเขาค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ ใครที่สูงเกินแบบ ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ไปนี่ ใส่เป็นเสียหายคีล้วนเลยก็ได้นะครับ เวลาอ่ะระเบิด stack ทีนี่แทบดิ้นอะ แล้วก็สำหรับรูนสีฟ้านะครับ ทั้งหม้อปรุงยาแล้วก็อ่ะประทัดนะครับ ก็อ่ามีสองชุดนะครับ ก็คือใส่เป็นอัตราบล็อกไปเลยนะครับ สำหรับหม้อปรุงยาก็มีอ่าต้านคีกับภูมิคุ้มกันนะครับ อัตราบล็อกก็ได้นะครับ สำหรับใครที่มีรูนอันไหนก็ใช้ไปก่อนนะครับ แนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นอ่ะรูนยังไม่แน่นนะครับ แนะนำใส่เวลสี่ทั้งหมดก่อนนะครับ อย่าเพิ่งอัพเป็นเลเวลห้านะครับ ใส่เวลสี่อ่าแบบ เต็มหมดแล้วอย่างเงี้ย แล้วเราหาเวลสี่มาเพิ่มอีก สาม เม็ดปุ๊บ เราก็ถอดตรงนี้ หนึ่ง เม็ด รวมเป็นเลเวลห้าครับ เราก็จะได้เวลห้า หนึ่ง เม็ด เวลสี่ เก้า เม็ด มันจะได้ค่าสถานะสูงสุดเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับ ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม นาทีนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปต่อไปก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ